นี่นะครับ ก็จะเห็นใบเขาเหมือนผักคะน้านะครับ แล้วก็เป็นกอขึ้นมานะครับ นี่นะครับ <laughs> หนึ่งต้นถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ที่ปลายที่ลุงยาชี้นะครับ เล็กมาก แต่ลุงยาขยายให้ ใหญ่ขึ้นนะครับ หนึ่งต้น จะเป็นกอใบทรงพุ่มเหมือนเฟิร์น เหมือนคล้ายๆเฟิร์นลูกหูฟางต้นใหญ่นะครับ เพราะว่า ใบจริงยังไม่ออก
นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นคล้ายๆไข่กลมๆนี่นะครับ เต็มเลยอยู่ใต้ใบของเฟิร์นลูกไก่นะครับแล้วลุงยาก็จะตัด นี่นะครับ ตัดเอาทั้งก้านเลยครับ ก้านใบ นะรูดเลย นี่นะครับ ดึงรูดเลยนะครับ น่าจะไวฝ่า นี่นะครับ นะครับ ดีนะครับ นะครับ ก็แล้วก็เอาฝาปิดนะครับ ก็จะวางไว้ใต้สแลมแบบนี้นะครับ ระยะเวลาในการงอกก็ ลุงยายังไม่ฟันธงนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นตอนที่1นะครับ ก็เป็นการทดลองนะครับ ไม่ใช่ ทำสำเร็จนะครับ ทดลองขั้นตอนที่1นะครับ จะสำเร็จเขาจะงอกไหม แล้วก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนที่2ประมาณอีก ประมาณ1เดือนหรือ2เดือนนะครับ จนฝ่าเขาจะงอกนะครับ
ครับ ว่านลูกไก่ทองหรือเฟิร์นลูกไก่ก็เป็นไม้ตระกูลเฟิร์นนะครับ ชอบในที่อับชื้นนะครับแสงแดดรำไรเนาะ ขนสีทองก็เป็นยาสมานแผลยาห้ามเลือดนะครับยาสมานแผลสดเนาะเวลาถูกมีดบาดเล็กๆน้อยๆก็ชาเด็ดขนสีทองมานิดนึงนะครับ มาปิดปากแผล พลาสเตอร์ปิดทับไว้3วันแผลก็จะหายไม่กัดหนองนะครับ วิเศษเลย คนโบราณเวลาวัวควายเกิดโรคระบาดก็จะใช้ขนสีทองนี่นะครับ ไปใส่กับน้ำแล้วก็ให้วัวควายได้ดื่มกิน ก็จะหายเป็นที่น่าอัศจรรย์เลย นะครับ ก้านยาวๆนี่ก็เรียกว่าใบนะครับ ลักษณะใบก็จะเป็นเอกลักษณ์ของว่านลูกไก่ทองเลย นี่นะครับ ก็จะยืดยาวแล้วโค้งๆแล้วก็ค่อยๆ ออกใบออกมานะครับ สวยมาก ว่านลูกไก่ทองหรือว่านพ่อปู่ฤาษีก็เป็นว่านศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ใต้ใบก็จะมีอับสปอร์นะครับ อับสปอร์เอาไว้ขยายพันธุ์เนาะหรือขยายพันธุ์ทางหัวนะครับ ถ้า ดินมีความสมบูรณ์ก็จะแตกหน่อออกมาเรื่อยๆนะครับ จึงเป็นว่านศักดิ์สิทธิ์ว่านมงคลว่านบันดาลโชคลาภให้แก่ผู้เลี้ยง บ้านใดมีไว้ก็จะเป็นสิริมงคลเลย
<laughs> ก็สวัสดีนะครับ <laughs> วันนี้ลุงยาจะพามาชม อับสปอร์เฟิร์นลูกไก่ทองนะครับ ที่ลุงยาเพาะไว้เมื่อวันที่3 มกรานะครับ นี่นะครับ เมื่อวันที่3 มกราที่ลุงยาทำคลิป ตัดใบของเฟิร์นลูกไก่ทองแล้วก็ เป็นอับสปอร์นะครับ อับสปอร์ที่อยู่ใต้ใบของเฟิร์นลูกไก่ทองนะครับ สีจะออกน้ำตาลนะครับ ก็คืออับสปอร์ที่แก่แล้วเนาะลุงยาก็ตัดแล้วก็ใส่ในกล่องนะครับ ใช้ peat moss ในการปลูกนะครับใส่ peat moss แล้วก็พ่นน้ำแช่ไว้ ระยะเวลาก็ประมาณตอนนี้2 เดือนเต็มๆเลยนะครับ วันนี้ที่ลุงยาทำคลิปก็วันที่4 มีนานะครับ วันนี้นะครับที่ลุงยามาอัปเดต การงอกของเฟิร์นลูกไก่ทองนะครับ ก็เป็นเวลา2 เดือนเต็มๆนะครับ <laughs> ที่ลุงยาทดลองนี่คือ เฟิร์นลูกไก่ทองต้นแม่เขานะครับ นี่นะครับ ก็ ลุงยาชอบมากนะครับ การปลูกเฟิร์นลูกไก่ทองที่ลุงยาจึงต้องทดลองในการเพาะอับสปอร์นะครับ ว่าเขาจะงอกไหมก็ ตอนนี้2 เดือนเต็มๆแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยว <laughs> มาชมกันนะครับ มาชมกล่องนี้เนาะ ว่าเขาการงอกของเขาจะเป็นยังไงนะครับ จะงอกไหมหรือหน้าตาต้นอ่อนต้นเล็กๆที่เป็นอับสปอร์ขึ้นมาเนี่ย หน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลุงยาแกะเลยเนาะ <laughs> ก็นี่นะครับ ลุงยาก็แกะแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวลุงยาจะขยับกล้องเข้ามาดูนะครับ นี่นะครับ
นี่นะครับ ก็จะเห็นใบเขาเหมือนผักคะน้านะครับ แล้วก็เป็นกอขึ้นมานะครับ นี่นะครับ <laughs> หนึ่งต้นถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ที่ปลายที่ลุงยาชี้นะครับ เล็กมาก แต่ลุงยาขยายให้ ใหญ่ขึ้นนะครับ หนึ่งต้น จะเป็นกอใบทรงพุ่มเหมือนเฟิร์น เหมือนคล้ายๆเฟิร์นหูฟางต้นใหญ่นะครับ เพราะว่าใบจริงยังไม่ออกนะครับนู้นอีกต้นหนึ่งนะครับ ทางนู้นอีกต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลุงยาจะเลื่อนหน่อยครับ นี่ครับ ตรงนี้หนึ่งต้นนะครับนี่ครับปลายที่ลุงยาชี้ ต้นที่สองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลุงยาจะเลื่อนอีก ดูดีๆนะครับ ต้นนี้จะชัดหน่อยนะครับต้นนี้ครับ ที่ลุงยาเห็นตอนนี้ก็มีอยู่4ต้นแล้วนะครับ สังเกตใบ ตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้อีกต้นหนึ่ง ก็เดี๋ยวมาเลื่อนมาดูต้นใหญ่ชัดๆอีกรอบนึงนะครับนี่นะครับ <laughs> นี่นะครับ สังเกตใบก็จะเหมือนใบเฟิร์นหูฟางนะครับ เฟิร์นหูฟาง เหมือนเลยครับ ใบเหมือนเฟิร์นหูฟางเลย เพราะว่า ใบจริงเขายังไม่ขึ้นนะครับ ลักษณะของเฟิร์นทั่วๆไปที่งอกนะครับ ต้นเล็กๆใบเขาก็จะเป็นใบเหมือนใบผักกาดนะครับ เพื่อจะเลี้ยงลำต้นให้โตครับ ก็ <laughs>
<laughs> นะครับ ก็ถือว่า สุดยอดเลยนะครับ <laughs> เป็นการเพาะเฟิร์นลูกไก่ครั้งแรกแล้วก็เป็น คลิปที่2ที่ลุงยาทดลองนะครับคลิปแรกลุงยาโพสต์เมื่อวันที่3มกรา3มกรานะครับเพื่อนๆย้อนไปชมนะครับลุงยาก็ตัดอับสปอร์เขาที่ใบเฟิร์นลูกไก่นะครับแล้วก็ นำลงปลูก ใช้ peat moss นะครับใช้ peat moss ในการปลูกแล้วก็ พ่นน้ำลงไปนะครับพ่นน้ำลงไป ใส่อับสปอร์ของเฟิร์นลูกไก่ทอง แล้วก็พ่นน้ำลงไปนะครับแล้วก็ peat moss โรยปิดข้างบนบางๆอีกทีนะครับ ก็ ครึ่งเดือนเราก็เปิดขึ้นมาพ่นน้ำครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเชื้อรา เราก็ผสมยากันราฉีดพ่นลงไปนะครับ <laughs> เพราะว่าถ้าเปิดบ่อยๆเชื้อราขาวๆก็จะเกาะจับที่อับสปอร์นะครับก็จะเสียหายเนาะ ก็ <laughs> ดีใจมากเลยนะครับถือว่าประสบความสำเร็จ <laughs> อีกหลายกล่องเลยนะครับอีกหลายกล่องอย่างต้นแรกๆมองไม่เห็นมีแต่ต้นมีกล่องนี้นะครับที่ทรงต้นเริ่มโตแล้ว แล้วก็เดี๋ยวอีกประมาณ ครึ่งเดือนลุงยาก็จะมา อัปเดตให้ชมในคลิปที่3นะครับ <laughs> ก็ ติดตามชมกันนะครับการเจริญเติบโตของเฟิร์นลูกไก่ทองนะครับครั้งแรกเลย ที่ลุงยาเพาะทดลองเพาะเฟิร์นลูกไก่นะครับ <laughs> ก็ เป็นเฟิร์นที่ ให้โชคให้ลาภเป็นเฟิร์น คือคล้ายๆว่านพ่อปู่ฤาษีนะครับเป็นว่านก็ได้เนาะ ว่านลูกไก่ทองก็คือเป็นว่าน ศักดิ์สิทธิ์ว่านมงคลนะครับบ้านใดมีไว้ก็จะเป็นสิริมงคล ทำมาค้าขายก็จะเจริญรุ่งเรืองนะครับเชื่อว่ามีพ่อปู่ฤาษีอยู่ที่หัวว่าน ดลบันดาลลูกหลานหรือผู้เลี้ยงในบ้านให้ โชคดี ทำมาค้าขายก็เจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ อร่อย สิ่งที่ขาดไม่ได้มีประจำบ้านก็คือกล้วยนะครับ หวีนี้10 บาทเองนะครับถูกมาก ลุงยาทาน2 วัน 1 หวีนะครับ ทานแทนข้าวเลย อร่อย